สวัสดีค่ะ ก็จะพาเพื่อนๆมาชมสวนบอนสี En Joy และไม้ด่างอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชม ไม้ rare item อีกหนึ่งตัวของปี 65 นะคะ ก็จะเป็นบอนสีบอนป้ายนะคะ บอนป้ายชื่อว่าบอนสีเมืองเกาะเกร็ดนะคะ เมืองเกาะเกร็ด แต่ก่อนราคาแรงมากนะคะ ตอนปี 65 ตอนนั้นเราไม่มีตังค์ที่จะซื้อนะคะ เพราะว่าราคาแรง เราก็เลยได้มาใน ราคาไม่แรงมากในช่วงนี้ ช่วงที่เราสะสมนะคะ ที่พอสะสมได้ เราก็ได้มาแล้วเราก็เอามาผ่าทำจำนวนนะคะ อันนี้ แต่ก่อนเราก็ซื้อมานะคะ แต่ว่ามันไม่กัด มันไม่ป้ายนะคะ มันไม่ป้าย อันนี้เราได้มาใหม่นะคะ ซึ่งมันสวยแล้วมันก็ป้ายด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นป้ายเหลือง อันนี้ก็จะเป็นป้ายขาว ป้ายขาวเนี่ยมันก็จะเริ่มไหม้นะคะ นี่ก็จะมีป้ายขาวกัดสีสวยเลยนะคะ นี่ความด่างความป้ายนี่ก็จะเป็นใบใหญ่ป้ายเหลืองนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบ เป็นเม็ด นะคะ สีชมพูสีชมพูเข้มแล้วก็ สีชมพูอ่อนนะคะ ก็จะมีประมาณอยู่ประมาณ ที่ทำจำนวนไว้น่าจะประมาณ 3-4 ต้นนะคะ 3-4 ต้น แล้วเราก็จะมาจับแยกนะคะ ก่อนจะจับแยกเราก็เลยมาถ่ายคลิปเก็บ ไว้เป็นที่ระลึกก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะจับแยกนะคะ นี่นะคะ เลยเอามาให้เพื่อนๆดูก่อน ก่อนที่เราจะแยกใส่กระถางใหม่นะคะ นี่ความด่างความป้ายของเมืองเกาะเกร็ดของเรา สวยงามมากๆเลยนะคะ